ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นส้มจี๊ดเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย หรือดินร่วนปนทรายที่สามารถระบายน้ำได้ดี และไม่มีน้ำท่วมขังค่ะ ปลูกไว้กลางแจ้ง ต้นส้มจี๊ดทนแดดได้ดีค่ะ ต้นออดิบหรือต้นคูน การดูแลรักษาไม่ยุ่งยากนะคะ ที่บ้านยาย่าสองต้นนี้อยู่ใกล้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ยาย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ยาย่าจะมาบำรุงดินนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็งามค่ะ ไอ้ยะ สภาพต้นไม้บริเวณนี้ก่อนทำคลิปเรื่องนี้นะคะ ดูไม่ได้นะคะ ไม่รู้ไหนต้นไม้จริง ไม่รู้ไหนต้นหญ้า มากำจัดวัชพืชก่อนค่ะ นี่ต้นหัวหอมนะเพื่อนๆ เนี่ยอยู่ในพื้นดินอยู่ในดินนะคะ นี่เดี๋ยวจะไปฝังตรงนี้ฝังในกระถางนี้ก่อนค่ะ มีกระถางแขวนอยู่แถวนี้อ่ะฝังไว้ก่อน ที่ใกล้กันก็มีต้นกระถินหรือที่คนใต้เรียกว่าต้นสตอเบลนะคะ ต้องตัดต้นนี้ออกด้วยค่ะวันนี้ก็จะมาพัฒนาให้ต้นส้มจี๊ดนี่ได้รับแดดเต็มที่นะคะ ต้นกระถินหรือสตอเบลอีกแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ค่ะ กิ่งผักหวานบ้านที่อยู่บริเวณเดียวกันก็เอาออกด้วยค่ะ ในใบกระถินอุดมไปด้วยธาตุอาหารสำหรับพืชก็คือไนโตรเจน เกลือ และโพแทสเซียมค่ะ ไนโตรเจนสำหรับพืชก็คือช่วยให้พืชมีสีเขียว เร่งการเจริญเติบโตทางใบนะคะ หากพืชขาดธาตุนี้จะแสดงอาการใบเหลือง ใบมีขนาดเล็กลง ลำต้นแคระแกนและให้ผลผลิตต่ำนะคะ ส่วนโพแทสเซียมนะคะ ช่วยให้ผลเติบโตเร็วมีคุณภาพดี ช่วยให้พืชแข็งแรง และต้านทานต่อโรคและแมลงบางชนิดนะคะ ในใบกระถินมีประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าต้นไม่สูงใหญ่เราไม่จำเป็นต้องตัดออกมาแบบนี้นะคะ ที่ยาย่าตัดออกมาเพราะต้องการให้เขาแตกต้นใหม่แตกกิ่งใหม่ที่เตี้ยกว่าเดิมนะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีต้นกระถินก็แค่รูดใบเขานะคะ มากองที่ต้นไม้อื่นหรือต้นไม้ที่เราต้องการที่จะบำรุงนะคะ แค่นั้นก็ได้ค่ะ นี่ยาย่าตัดมาแล้วก็หักกิ่งให้สั้นหน่อยค่ะ นำไปคลุมดินที่โคนต้นไม้นะคะ โดยให้ห่างจากโคนไม้ประมาณ1ศอกค่ะ ผูกต้นส้มจี๊ดกับเสาหลักก่อนค่ะ ออดิบหรือต้นคูนนี้ก็ใบเยอะนะคะ ต้องตัดใบบางส่วนออกมาก่อนนะคะ เพื่อเอามาทำปุ๋ยให้ต้นไม้กลับคืนให้ต้นไม้เลยค่ะ กลับคืนให้ที่โคนต้นของเขาเลย ต้นผักชายาหรือผักผงชูรสนี้ ก็ใบมากดีแท้เลยค่ะ ได้ประโยชน์เยอะนะคะ ตัดแล้วก็นำมาหั่นให้เล็กลงนะคะ เพราะเวลาเราเอาเขาไปกองไว้ที่โคนต้นไม้ เขาจะได้ผ่านกระบวนการย่อยสลายได้เร็วขึ้นค่ะ อาหารดินสำหรับบำรุงพืช พร้อมค่ะ ลุยเลย อาหารบำรุงดินในวันนี้ นอกจากใบไม้สดที่เราตัดจากสวนของเราเองแล้วนะคะ ยังมีอย่างอื่นอีกค่ะ 1. ขุยมะพร้าวเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินค่ะ 2. แกลบเพิ่มความร่วนซุยให้แก่ดินค่ะ 3. มะพร้าวสับเพิ่มความโปร่ง 4. ปุ๋ยคอกเป็นอาหารหลักนะคะ 5. ฟางแห้งค่ะ ฟางแห้งไว้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะคะ เราไว้คลุมหน้าดินหรือเราคลุมที่โคนต้นไม้เป็นอันดับสุดท้ายนะ ก่อนจะราดรดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ยาย่าทำเองนะคะ ที่บ้านมีต้นกล้วยและหน่อกล้วยเยอะค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ช่วยกำจัดและยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคพืช ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช เมื่อเราบำรุงดินแล้ว ต้นมะกรูดต้นเล็กนี้ก็คงจะได้ฟื้นด้วยนะคะ ตอนนี้ขอพักเหนื่อยนะคะ ที่วงบ่อนั้นนะคะ เป็น วงบ่อของต้นกูดผักกูดนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกูดที่ตรงนี้อยู่นอกซาเลนค่ะ แถวนี้จะมีต้นไม้เยอะค่ะ ลุยต่อค่ะ มูนัวใส่ไม่หมดนะคะ เหลือไว้นิดหน่อย เอาฟางแห้ง มาคลุมไว้ที่กองปุ๋ยบำรุงดินกองนี้นะคะ เพราะฟางจะช่วยควบคุมความชื้นทำให้น้ำหรือน้ำหมักหรือจุลินทรีย์ที่เราลดลงไปนะคะ ไม่ถูกแสงอาทิตย์แผดเผาให้หายไปโดยเร็ว เมื่อดินมีความชื้น ดินจะนุ่มนะคะ จะทำให้รากพืชปลายรากฝอยของพืชนะคะ ที่กระจายออกมา ตามรอบทรงพุ่มของพืชนะคะ สามารถกระจายได้เร็ว และเมื่อรากไปเร็วก็ทำให้พืชโตไวนะคะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ในการที่เรานำฟางมาคลุมไว้ ใต้ฟางจะมีแมลงตัวเล็กๆนะคะ และจะมีไส้เดือนมาอยู่เป็นจำนวนมาก แมลงเหล่านี้เมื่อมาอยู่อาศัยก็จะขับถ่ายลงไปในดิน ทำให้ดินบริเวณนั้นมีธาตุอาหารมากขึ้นโดยปริยายนะคะ นี่ฝักกระถินค่ะ หรือฝักสตอเบาค่ะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยประมาณครึ่งแก้วต่อน้ำ5 ลิตรค่ะ นำไปราดรดกองปุ๋ยบำรุงดินค่ะ เพื่อเร่งให้ย่อยสลายให้เร็วขึ้นนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็จะไปอยู่ที่ฟางข้าวนะคะ ฟางข้าวก็จะซับไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะลงไปที่ชั้นล่างนะคะ ซึ่งมีปุ๋ยคอก แล้วก็จะดึงปุ๋ยคอกนะคะ จุลินทรีย์จากปุ๋ยคอกลงไปยังวัสดุต่างๆ ที่เราได้คลุมหน้าดินไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ยาย่าพามาดูต้นพุดตูมที่ให้ปุ๋ยโดยการคลุมหน้าดินไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะมีดอกดกตลอดทุกๆวันเลยค่ะ 15 เพิ่งนี้ผ่านมา 15 วันนะคะ ถ้ามีเวลาเราควรจะทำไว้กับต้นไม้ทุกๆต้นนะคะ ต้นไม้จะมีคลังปุ๋ยของตัวเองนะคะ รออยู่ที่รากแล้ว แต่การทำแบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องความร้อน เราอย่าคลุมไปใกล้ต้นพืชนะคะ ให้ห่างกับต้นพืชประมาณ1ศอกค่ะ เพราะว่าปุ๋ยหรือใบไม้หรือเศษวัชพืชที่เราไปคลุมอยู่ยังมีความร้อนนะคะ แต่ถ้าเราวางหรือเราคลุมให้ห่างกับต้นพืชนะคะ ต้นพืชก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ และพืชก็จะมีอาหารของตัวเองอุดมสมบูรณ์ค่ะ เหงื่อไหลเลยค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ตามสภาพดิน ตามสภาพต้นไม้ของเราที่บ้านนะคะ เมื่อดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อกันด้วยนะคะ ยาย่าขอทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ